เฮ้ย โคตรอร่อยอ่ะแบบมีความกรุบกรอบอ่ะของแบบกุ้งเนื้อกุ้งแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาวเลย
ไอ้น้องให้กินยำกุ้งสดอ่ะไปละ
ฮะไอ้ยังก็ จะกินยำกุ้งสดอ่ะป้าจะเอาไปแปลงกันไป ก็โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับที่ไอฟิล์มมันเรียกร้องนะครับที่อยากกินนะครับก็คือผมก็จะทำให้มันกินนะครับ ก็จะทำให้มันกินนะครับก็คือนี่นะครับเป็นกุ้ง อันนี้คือผมทำการล้างเรียบร้อยนะครับล้างโซดาด้วยนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับก็จะเป็น หอมกับผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ มะนาวนะครับ น้ำตาลนะครับ ข้าวคั่วนะครับอันนี้มีน้อยเดียวนะครับผมก็ใส่น้อยเดียวนะ นี่เป็น
น้ำตาล
ของอร่อยนะครับ นี่เป็นพริก นะครับป่น แล้วก็ ชูรสอะไรก็ได้นะครับรสดีแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ ของไม้นะครับเฮ้ย
ปลาร้า ไปเนยไปเนย เขาไม่ได้จ่าย
เดี๋ยวอันนี้แม่งมันต้องอย่างนี้ดิวะ มาเดี๋ยวเรามาลองให้ก็ตอนนี้นะครับก็คือฝนตกนะครับก็ฝนเพิ่งเอื้อนนะครับ มาใกล้ๆเลยครับคุณฟิล์มครับก็ตอนนี้เราจะใส่เฮ้ยใกล้เกิน ก็จะใส่นี่นะครับน้ำตาลประมาณช้อนหนึ่งเอ๊ะ
4 ช้อนชานะครับ
ประมาณ ช้อนครึ่งนะครับ ช้อนโต๊ะอ่ะ
ช้อนหน้าแกงนะ
แล้วก็ชูรสนะครับ
ชูรสนี่ใส่ประมาณ1 ขวดนะครับ
ประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวดราม่ากันตึมอ่ะ
คุณบอกว่ากินแล้วหัวร้อนหัวร้อนยังไงครับ
นี่ครับใส่นะครับ รส ประมาณแค่นี้แหละเฮ้ยรสดีวะชูรสอะไรอ่ะ แล้วก็พริกนะครับเดี๋ยวพริก ใส่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไอฟิล์มกินไม่ได้นะ โอเคก็น้ำปลา ประมาณ1 ช้อน 2 ช้อนนี่แหละ2 ทัพพีมั้ง แต่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าปลาร้ามันเขาเรียกว่าไงปลาร้ามันนัวนะครับก็เอ้ยสปอนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่สปอนนะครับก็ซื้อกันเองนะครับ เฮ้ยจะได้ เท่าไหร่เดี๋ยว
ประมาณ1 แปกอะ
หนึ่งป้าโอเค2ปากเลยเพื่อความนัว โอเคเราลองคนกันเดี๋ยวก่อนคิดกัน ก็กุ้งนี่ซื้อโคตรถูกอ่ะซื้อประมาณ โลกว่าๆเลยนะ มา
ขนาดเลย
เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวแล้วเราจะใส่ลงไปเลยอันนี้ล้างแล้วนะครับล้างหมดแล้วนะ มือก็ล้างนะครับมือก็โกนอารมณ์เฉยเลย มือมีขนด้วย
หากไม่ล้างจะเป็นไรไหม
อะไรนะครับ
หากไม่ล้างมือจะเป็นไรไหม
ไม่รู้ครับผมไม่รู้เหมือนกันเด้อ ใส่มะนาวลงไปเป็นบางซีกนะ จริงๆเขาหั่นกันยังไงไม่รู้อ่ะ หั่นไม่เป็นว่ะ
แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคล
ใช่ ใส่เปลือกมะนาวด้วยนะครับมันจะได้เป็น จะให้ฟิล์มกินมะนาวด้วยเนาะแบบส่วนประกอบไงส่วนประกอบคือกุ้งไงไม่ใช่ส่วนหลักไง
เพื่อความจี๊ดจ๊าด
นะ ไว้เราหั่นไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เสียคนซอยก็เป็นไอฟิล์มซอยนะครับ ดูเดี๋ยวลืมข้าวคั่วว่ะคนดู ประมาณนี้
เขาเข้ากัน
ข้าวคั่วครับข้าวคั่วนะครับใช่ไหมนี่
ข้าวคั่วแล้ว
ใช่ข้าวคั่วไหมนี่
ถ้าเป็นอย่างอื่นคั่วนี่ไม่ได้
ช่วงนี้วิวก็ตกจัดอ่ะคนดู ช่วงนี้วิวก็โคตรตกเลยนะครับก็คือลงคลิป เกมไปอะไรอย่างเงี้ยก็คนดูก็น้อยจัดเลยก็เลยทำคลิปแบบแนวทำอาหารดีกว่าคนดูน่าจะชอบมากกว่าทำแนวพวกนั้นนะโอเค เรียกข้าวคั่วนะครับใช่ปะ ว่ามะนาวยังไม่เปรี้ยวพอว่ะเดี๋ยวก่อนนะ โหแบบไปแบบดูพี่มารีทำอะไรเงี้ยโคตรแบบน่ากินอ่ะ
หนู
อันนี้เป็นสูตรของบางฟิล์มนะครับไปดูพี่ตามมาอีกรอบนึงนะ
ดูได้กูดไหม
อือหือ ใช้ได้ครับผม
เค็ม
ไปใส่เลยใส่กุ้งนะครับนี่กุ้งเน้นๆนะครับดูตอนดึกขออภัยนะครับสุดหล่อ
ทำไมพวกมันต้องดูตอนดึกกันได้ไหมอ่ะ ถ้าแม่ถ้าใครดูตอนดึกก็ถ้าบ้านใครมีกุ้งมีอะไรอุปกรณ์พร้อมก็ลุกขึ้นมาถามได้นะตี 1ตี 2อ่ะ
ดูครับโอ้โห
ไว้ยังกูอยู่เลย
โอ้เมื่อกี้กินข้าวแล้วนะเดี๋ยวขอจัดอ่ะมาเราจะใส่เลยนะครับ
กินเลยไหม
เฮ้ยมันมี เฮ้ยมันจับกับแตงกวาได้ไหมวะ มาใส่เลยนะครับดู
แล้วแต่คนชอบ
ตรงดิเฮ้ยไม่ดูกล้องอ่ะโอ้ เฮ้ย
โอ้ย ผมขอเด็กก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวดีตากล้องดีดีเดี๋ยวไปเอาแตงกวามาแบบเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นพร็อพไงคลิปนี้แบบโคตรลงทุนอ่ะแนะนำเลย เราไม่ได้ทำมาหลายเดือน
ถ้ากดไลค์กันเยอะๆแล้วลงทุนขนาดเนี้ย
โอเคครับ ใช่ครับ ก็คือกดไลค์คนดูเยอะๆนะครับ นะครับไป โอเคนะครับคำแรกก็เดี๋ยวเราไปลองให้พ่อกินนะครับทุกคนก็ยังไม่เห็นพ่อผมนะครับเดี๋ยวพาไปดูพ่อผมนะครับไป อันนี้เขากำลังทำโรงเพาะชำคือแบบ โรงเรือนนะครับก็ทำแบบเกี่ยวกับแบบต้นไม้ด่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูตอนเดี๋ยวพาไปดู
เป็นธุรกิจส่วนตัว
นะครับเราจะลองให้ชิมนะครับ มาดิมาดิ มาแล้วครับเราจะลองให้ชิมนะครับ
<laughs>
ลองครับ คำแรกครับ เป็นไงครับ
สุดยอด
แซ่บขนาดโอ้โห ไปครับเราไปกินกันเลยครับ โอเคครับก็ตอนนี้นะครับเมื่อกี้ไปให้พ่อชิมพ่อว่า พูดอร่อยนะครับก็ถ้าสมมติว่าถ้าให้ตอนเย็นนะครับพ่อผมก็จะเอาไปกินกับเหล้านะครับ
วิสกี้ยาดอง
ใช่ครับก็คือมาเดี๋ยวเรามาลองชิมคำแรกนะครับอันนี้ยังไม่ได้ชิมเลยนะก็คือให้พ่อกับพี่กินก่อนนะครับไป โคตรอร่อยอ่ะแบบมีความกรุบกรอบอ่ะของแบบกุ้งเนื้อกุ้งแล้วมีความเปรี้ยวของมะนาวอะไรเงี้ย เดี๋ยวหอมเลยมา คนดู คือแบบ ไปหาทำกันได้ ราคาก็ ประมาณ100 กว่าบาทเนาะ กุ้งก็หาซื้อได้นะครับตาม
หาก ขี้เกียจก็ซื้อร้านเถอะ
ใช่แต่แนะนำทำกินเองนะครับช่วงนี้ก็ยุคโควิดนะครับยุคของไอ
จืด
ก็คือ
<laughs> เออ
ยุคของไอ้นั่นนะครับก็คือต้องกินกันแบบประหยัดประหยัด
เออ ประหยัด เพราะมันคน
ใช่ อ่ะคลิปนี้บอกเลยมา ที่คลิปนี้อ่ะคนดูประมาณแบบหลายแสนอะไรเงี้ยอันนี้หวังสูงไงแบบหวังอนาคต
อืม อืม
ก็คือเดี๋ยวจัดอะไร เดี๋ยวคิดกันก็คือถ้ามียอดวิวเยอะๆก็คือเดี๋ยวทำอีก
ไอ้ทอดเตียวนายวิ่งรอบการต้มก็ได้นะ
นี่มาอีกคำหนึ่ง ดูนะครับดูนะครับมาใกล้ๆครับ
ถุงไป
นะครับผม
มอบเขาให้ บูด
โคตรอร่อยอ่ะ ตากล้องอยู่ข้างหลังอยากกินอ่ะประเด็นอ่ะ
อืมพี่จะทำอะไรกูด่าละ
มาเดี๋ยวให้ตากล้องกินด้วย
กูหิวแล้วเนี่ย
นะครับให้ตากล้องกินนะครับ
หมดใจอะไร
คำแรกครับคำแรกขอกับผักกับอะไรเงี้ยเอ้ยมะนาวต้องมะนาวด้วยมันเป็นยำมะนาวกุ้งสดไง
อันตัวไหน
โอ้โหเป็นไงครับผม
อร่อยมากครับ
โอ้โห ตาเยิ้มเลยนะครับเนี่ย
อืม
character ครับนี่อันนี้นี่มะนาวด้วยมะนาวขอแบบแบบเต็มคำ เอ้ยอะไรอะวางตรงนี้ได้ไงอะไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมัน อย่างนี้ดีกว่ามันแซ่บนะจริงๆอ่ะใช่ป่ะ เดี๋ยวกินต่อเดี๋ยว ขออีกสักคำดีกว่าคนดู เดี๋ยวขอกินกันแล้วเดี๋ยวค่อยปิดคลิปเด้อนี่
เดี๋ยวนะพ่อแก้ว
เห็นไหมครับ มะนาว
ช้อนเข้าไปเต็มคำเลย
โอเคครับก็เดี๋ยวค่อยปิดคลิปนะครับเดี๋ยวขอกินก่อนนะครับคือตอนนี้
ไม่ไหวละ
มันหิวอ่ะ
<laughs> ก็มันเหนียวมันช่วยอะไรได้
ไป